สำหรับในตอนสุดท้ายเราจะไปเก็บตกบรรยากาศรอบเมืองกัน เริ่มต้นกันที่โบสถ์แซงนาแซแอนด์เชลซี เป็นโบสถ์เล็กๆที่สวยงาม ตั้งอยู่ในกำแพงเมือง Carcassonne และวันนี้คุณคราวส์ก็มารอเจอแฟนๆของเกม Carcassonne อยู่ที่จุดเดิม โดยที่วันนี้เราตั้งใจไว้แล้วว่าอยากจะมาซึมซับบรรยากาศ ต่อคิวพร้อมกับแฟนๆคนอื่น ได้มาเห็นคนที่หลงรัก Carcassonne หยิบเกมที่เขาสะสมมากว่า สิบ กล่องมาให้ดีไซเนอร์คนโปรดเซ็น เห็นแล้วอบอุ่นไม่น้อย
We have a little meeple there.
Okay. Yes.
Can you sign the back too?
Yes, of course. Yeah.
Maybe I switch with my in the house.
Yeah.
A little meeple.
Oh, it's three D. Okay.
Three D.
Okay.
Three D meeple.
Okay.
<laughs>
แฟนๆ Lanlalen อย่าลืมแวะมาลองเล่น Carcassonne ภาคนี้กันนะ วันนี้วันอาทิตย์คนน้อยกว่าเมื่อวาน เลยแวะมาต่อจิ๊กซอว์กันอีกสักรอบ ซึ่งถ้าทำเวลาได้ดีจะได้ Carcassonne promo กลับบ้านด้วยนะ
Straight, straight, straight.
I'm in trouble.
Yeah, me too.
I'm not. Finish.
And this one. Oh, you make a heart again.
Thank you. Maybe not this one.
Yeah, she's right.
Too
Last one, last one, last one, last one.
No.
Mom, like this. Yeah.
Yeah, you did it.
No. No, I don't need. <laughs> No.
<laughs>
Yes.
There is mistake here.
Oh.
Already.
Turn it.
Yeah.
Ah oui.
ต่อจิ๊กซอว์เสร็จทันเวลาก็ได้ promo กลับบ้านสมใจ แล้วก็ถึงเวลาต้องขึ้นรถไฟกลับกันแล้ว ได้แต่เดินไปส่งยิ้มให้กับใจแอน Carcassonne เป็นสามวันที่สนุกมาก ขอบคุณเมือง Carcassonne ที่มอบรอยยิ้มให้เราตลอดทริปนี้